สวัสดีค่ะ อยู่กับเซลเกตอีกแล้วนะคะ ที่อีซูซุคิงยนต์สาขาปากช่องค่ะ วันนี้นะคะเกดเตรียมส่งมอบรถ หนึ่ง คันนะคะ Highlander สี่ ประตูรุ่น L คันนี้นะคะ เกียร์ธรรมดาราคาอยู่ที่ แปดแสนเจ็ดหมื่นสองพัน บาท คันนี้นะคะ ลูกค้าใส่แม็กจากทรงมาเป็นทรงยีราฟแคะนี่ อันนี้เป็นโมเดล สองพันยี่สิบสี่ นะคะ เกดส่งมอบตัวยูโรสี่อยู่นะคะ ลูกค้าที่อยากได้รถยูโรสี่ช่วงนี้ให้รีบมาจองเลย นี้ด้านหน้าจะเป็นรุ่น Highlander เกรด L นะคะ สีขาวมุกไฟหน้าโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี นี่กระจังหน้าใหม่ ไฟตัดหมอกอยู่ด้านล่างแล้วนะคะ ไฟเลี้ยวเนี่ยอยู่กับโคมไฟหน้าเลย อันนี้เป็นโมเดล สองพันยี่สิบสี่ นี่แล้วก็ล้อแม็กนะคะ ลูกค้าเป็นเพื่อนเก็บเองเลือกแม็กขอบ สิบแปด นะคะ เป็นแม็ก ที อี สามเจ็ด สีการหยอดสีแดง เลือกครอบดิสสีดำแล้วก็น็อตล้อสีแดง จุ๊บสีแดงด้วย พร้อมกับยาง สองหกห้า หกสิบ อาร์ สิบแปด ด้านหน้านี้มีการโหลดจัดทรงอยู่ที่ สอง นิ้วนะคะ นี่เป็นทรงยีราฟแคะสวยนะ คันนี้สีขาวมุกตัดกับสีดำเลยนะคะ ช่วงล่างด้านหลังเนี่ย ล้อหลังลูกค้าเลือกลายล้อแม็กเดียวกันนะคะ แต่ว่าด้านหลังเนี้ยมีการโหลดจัดทรงอยู่ที่ สอง นิ้วเหมือนกัน แล้วก็ย้ายแหนบด้วย นี่กระบะ liner อันนี้ สั่งตัดขอบให้ด้วยนะคะ เพราะว่ากลัวขอบ liner กินสีอ่ะ จัดให้นะคะ บริการเต็มที่มากเลยคันนี้ เพื่อนเก็บสมัยเรียนเองนะคะ แล้วก็ไฟท้ายเนี่ยตัวยกสูงได้ไฟท้าย แอล อี ดี นะคะ เป็น แอล อี ดี สามขีดแบบนี้ รุ่นเฉพาะของ Isuzu เลย กันชนท้ายเนี่ยออกแบบเข้ารูปมาจากโรงงานแล้วนะคะ กล้องมองหลังรุ่น L รุ่นเริ่มต้นของตัวยกสูงนะคะ รุ่นนี้จะมีทั้งเกียร์ธรรมดาแล้วก็เกียร์ออโต้ ภายในของรุ่นนี้เป็นเบาะผ้าพรีเมียมนะคะ เบาะผ้าพรีเมียมเนี้ยจะมีลายพิเศษเฉพาะรุ่น L ที่จะได้เบาะผ้าลายนี้เป็นเบาะผ้าพรีเมียมนะคะ ด้านหน้าเนี้ยเอ่อใส่จอมาแล้ว จอ แปด นิ้วที่รองรับ Android Auto แล้วก็ Apple CarPlay นะคะ คันนี้เอ่อรุ่น L เนี้ยมีทั้งเกียร์ธรรมดาแล้วก็เกียร์ออโต้เลย มีสีสีนะคะ สีดำ สีบรอนซ์เงิน สีขาวมุก แล้วก็สีเทา ลูกค้าเลือกสีได้นะคะ ยูโรสี่ยังพอมีส่งมอบอยู่นะคะ นี่คิ้วเก็บติดให้แล้วนะคะ ฟิล์มให้ด้วย คันนี้แถมน้ำมันให้เพื่อนด้วยนะคะ เดี๋ยวไม่มีน้ำมันขับรถกลับบ้าน แล้วก็สำหรับลูกค้าที่สนใจรถช่วงนี้นะคะ อยากให้รีบเข้ามาจองกัน เพราะว่าเดี๋ยวยูโรห้าที่กฎหมายของรัฐบาลบังคับให้เราเริ่มใช้เนี่ย เดี๋ยวรถของยูโรสี่จากเดิมที่มีในปัจจุบันก็จะเริ่มหมดแล้วนะคะสำหรับลูกค้าที่อยากได้รุ่นนี้นะคะ Highlander เกรด L อ่ะ ทั้งเกียร์ธรรมดาแล้วก็เกียร์ออโต้ยังพอมีส่งมอบอยู่นะคะ ในราคานี้ในราคา แปดแส นเจ็ดหมื่นสองพัน อ่ะในรุ่นสีขาวมุกแบบนี้นะคะ แล้วก็สำหรับลูกค้าที่อยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ เกี่ยวกับรถ Isuzu อยากแต่งแบบนี้หรืออยากแต่งแบบอื่น สนใจรุ่นนี้หรือว่าสนใจรุ่นอื่นอ่ะคือสามารถเข้ามาขอข้อมูลกับเกดก่อนได้นะคะ แคมเปญสำหรับลูกค้า Isuzu ยังต่อให้นะคะ สุขยกตระกูลเลยลุงป้านาอาปู่ย่าตาทวด คือสามารถเชื่อมโยงความสัมพันธ์ได้ส่วนลด หนึ่งหมื่น บาทไปเลยนะคะสำหรับในเดือนพฤษภาคมนี้อยากให้รีบมาจองกันในรุ่นตัวยูโรสี่นะคะ เดี๋ยวต่อไปจะได้ขายยูโรห้าราคาจะปรับขึ้นนะคะสำหรับลูกค้าที่สนใจฝากเพจเกดด้วยนะคะ อีซูซุปากช่องเซลเกตโทร ศูนย์ เก้า สี่ หก เก้า สาม เก้า แปด เจ็ด แปด เบอร์โทร add ไลน์ได้เลยนะคะ ลูกค้าเข้ามาสอบถามข้อมูลทางไลน์ได้เลยสำหรับวันนี้ก็เดี๋ยวเตรียมตัวไปส่งมอบรถก่อนนะคะสี่โมงเย็นแล้ว นี่รถเราหล่อแบบนี้เลย ยีราฟแคะสีขาวมุก สวยนะสีดำตัดสีขาว